วันนี้เวลา 9 นาฬิกา นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองควนลัง กิจกรรมโรงเรียนพ่อแม่ ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลังชั้น 5 สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองควนลัง หัวหน้าส่วนราชการทุกสำนักกอง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการดังกล่าวนี้ สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการรองรับการประเมินมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาประถมวัย ของสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นการให้ความรู้แก่ผู้ปกครอง และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบการให้การอบรม คำแนะนำแก่ผู้ปกครองในด้านต่างๆ เช่นการส่งเสริมพัฒนาการ การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ ภาวะโภชนาการ และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประกอบกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมมือกับสถาบันการศึกษา ในสังกัดดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กและประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาสเรียนรู้ประวัติศาสตร์ เพื่อให้มีความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ และเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีอาจารย์ประทีปบุหลัน เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่อง ตระหนักความเข้าใจอันดีและความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ และเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ และนางสาวปรีดาบุญยสุวรรณ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ เทศบาลเมืองควนลัง เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่อง การส่งเสริมพัฒนาการ การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ ภาวะโภชนาการ และการประถมพยาบาลเบื้องต้น